สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศไทยประเทศ FC เก่า FC ใหม่ยินดีต้อนรับ ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เปิดคลิปอยู่หน้าโดม ฝนตกค่ะ ฝนรินแล้วค่ะเนี่ย พาออกมาดูฝน ค่ำๆแล้วฝนก็จะตกด้วย ฝนรินแล้วเนี่ย ละอองแล้ว ฝนรินแล้ว ว่าจะเดินไปบ้านทวดไม่ไปแล้ว นู่นบ้านทวดอยู่นู่น ไม่ไปแล้วฝนรินแล้ว ละออง มอกแมกมอกแมกมาแล้ว จะแรงป่ะ แต่พัทยาเห็นเพื่อนโทรมาบอกอยู่ว่าฝนตกหนักอยู่ ฝนตกแล้วละอองแล้ว เมื่อกี้เดินไปร้านค้าอีกไปหาซื้อกับข้าว แล้วรถใครมาถึงโน้นนะ มาทำไมอ่ะ จะไปเก็บนั่นเหรอฝนตกนะ นี่เราจะเล็กกรีดยางได้ไหมเนาะ กรีดยางได้ไหม มาจากทางโน้น เจอกันเย็นๆเนาะ ลมเย็นๆฝนก็จะตกละอองแล้วนะเมาะแม่เมาะแม่อยู่นี่ นั่นรถลูกเขาจะไปไหนก็ไม่รู้ วันนี้เดินไปร้านค้าสองรอบรอบแรกไม่ได้ซื้อกับข้าวมานึกว่าลูกเขาจะทำกิน มาแล้วเขาไม่ได้ทำกลับไปใหม่ไปซื้อกับข้าว ไปเล่นบ้านทวดดีกว่าเว้ย เล่นบ้านทวดสักหน่อยสิ เริ่มแรกว่าจะไม่ไป ไปดีกว่า เย็นดี ยามเย็นเย็น เสียงไก่ มาอีกแล้ว ใครต้มอะไรอีกอะเนี่ย
ต้มหมาโอ้ต้ม ต้มตึ๊กไปทำบอล
อะไร
น้ำกระท่อม
โอ้ ต้มดีจังเนาะ
เออ
ต้มดีแล้วน่ากินนะใช่
เดี๋ยวแบ่งกันนะเรื่องอย่าง
กินอะไรนมจีนนะ
เดียว
กินมันกินแล้วกินอะไร
ไหน
ข้าว
โอ้โหการเมือง
ข้าวกันในหม้อนี่แกง
เออเดี๋ยวกิน
การเมืองอีกแล้วเหรอ
กินไม่หมดหรอกสารเยอะ
เออเอากินก่อน
เอาไปเยอะๆไม่ใช่กิน
อะไร
แกง
อ๋อ
หน่อไม้กินเยอะ
ไลฟ์สดอะไรยาย
โอ้
เออ เจ้าฮักกะเด้ ยายเอ้ยมันจืด
โอ้โหฝนลิ้นแล้วนะเนี่ย
ไม่เอาเจ้าบนเจ้าเม่นไง
โอ้ วันแตรรากาบอ้อยจะสละวิ่งเลย โอ้ กูละมึงงึดแต่ว่าอยู่บ้านเอาไปอยู่ข้างหลังสุดนี่สิ
ฮะ
มันละงึดแต่ว่าปลูกบ้านเอาไปอยู่หลังสุดนี่สิ
ยายโอ้ยแก่
เขา เขามีแต่วิ่งมาหาทางนี่วิ่งไปอยู่ กินอะไรนะ
เดี๋ยวเขาแก่
เนี่ยแกงหน่อไม้เยอะแยะเลยเนี่ย
เอาไปกินยังไง
แบ่งไปกินมั่ง
แกงแล้วเอากินแล้วเมื่อวันนั้นนะ
เมื่อกี้เอาไปกิน
โอ้ ใครแกงมาอะไร
เขาแกงไปวัด
เมื่อเช้าเนี่ยนะ
เขาแกงกัน อีบอมเรามาให้
อ๋อโอ้ไม่อุ่นเดี๋ยวมันก็เสียหรอก ไหนลองชิมดูที่ขอโทษเด้อ
เออกินดิเออ อร่อยอยู่
จะนั่นไง
อืม
แบ่งไปกินเด้อ
อืม เพิ่งกินไปหมาดๆ
เอาหม้อมา
เอาฟังไปสิฟังเขาสดอ่ะ
วันนี้
มันมีกำลังถ่ายทอดสดอยู่นะ
วันนี้ยังรับซื้ออาจารย์อยู่นะ
ไม่ซื้อแล้วลูก โน่นพากันไปขายเนินกระบอกเซ่
ฮะ
ที่เนินกระบอกเขาก็ซื้อ
โลกี่บาท
5 บาท
เด็กน้อย ดูไอ้ที่หน้าจอหน้าธรรมศาสตร์อ่ะ
เอออันชอบเรียกคนเด็ก แม่ยายอุ้ยมันชอบจืออันจัง ยังไงอันเข้าไม่ฟัง
ยิ้มปุ้งไลฟ์สดอยู่
ไอ้ห่าพงทอดกระชิ้น ดังนั้นจึงขอเสนอผ่านไปยังพรรคเพื่อไทย